เอามาลุ่นพ่อใหญ่ พันโลงพ่อน้องมาลุ่นพ่อใหญ่พันโลงสุริยา ยามเบ็ดครับผม คนแก่โตนกองไว้หัวเรือจุนพุ่นอยู่ เส้นเดียวนี่บ่พ่อใหญ่ สองเส้นมาลุ่นพี่น้องมาลุ่นมาลุ่นมาลุ่น เป็นยังไง เสียบเหยื่อกุ้งอย่างดีแล้วเนาะ ล่ะ สุดแล้วเว้ย เออกุ้งก็มีแต่ตัวงามถือรอบหันใส่จิลิงอยู่ตัวใดก็ได้ บ่มีลายมีหยังพอดีเลยโอ้ยกุ้งหัน ป้าอันที่บ่มากินมาสวบ มาหลุนกันพี่น้องมาหลุนกัน เออ เรือกับบ่แม่นเรือใหม่ดอกเรือเพิ่นนั่นเรือเล็กเรือค้างเป็น คนบ่ธรรมดาเนาะ ฮะ เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย โรงเรียนปิดเทอมบ่ได้เข้าไปโรงเรียนตัวคู่มือได้เข้าไปอยู่ เออเข้าไปคู่มือเว้า อืม ปิดก็เข้าไปคู่มือแล้วเนาะคอยว่าแล้วคอยนอนอยู่หันโหลด คุณนะวันไหนสุริยา พระแขนบ่ได้ใส่น้องเขาบ่เบ็ดใหญ่เบ็ดหยังหัน บ่ลองเบิ่งแน่ บ่มีนะเขาน้ำขึ้นไม่เอาและได้ตัวหนึ่งนี่ได้ ช่วงน้ำไม่หันเอาและได้นี่ถือและได้ <laughs> น้ำเก่าเนี่ยนี่คอย คอยบ่บ่ รุ่นไปสละเบิ่งเลยเว้ย บ่คือน้ำช่วงขึ้นใหม่ๆได้พี่น้องช่วงกรกฎาสิงหาเนาะ อันนี้เว้ย เสียบไปซื้อแล้วมันเคยใส่ เสียบเนี่ยกุ้งมีโตงามกุ้งก็ได้ สาว เสยแต่เว้ยอยู่ที่พี่น้อง ท่านเห็นจับปลาขึ้นพอโต สู้แน่ละบ่พ่อใหญ่ ฮะ สุดเลยพี่น้องเอ้ยมิดจิลีคือหอยไข่เนี่ย มันมันเพียไกลๆฟังเด้อพี่น้องบ่ได้อยู่ไกลเนาะ ถ้าเพิ่นใส่ปลาแขเพิ่นถิ่มไปอีกประมาณ ร้อยกว่าเมตรเนาะถิ่มไปอีก อันพ่อใหญ่เทิกบ่ได้บ่ได้ส่วนไอ้สุริยาเพิ่นบ่ถิ่มไปอีกบ่ เป็ดปลาแขบ่ใส่น้ำหมูบ่ ทังทีละพี่น้องน้ำมันลดลงเนาะอันนี้คือแพเพิ่นแพเก็บสิ่งเก็บของเก็บหม้องเก็บ อุปกรณ์การประมงเพิ่นล่ะนี่เต็มเบเล่อยู่นี่คือแพพ่อใหญ่สุริยา ลงมาทางนี้ก็แพพ่อใหญ่หัว น้ำเคยท่วมแท้นี่พ่อคำเพชรเคยมาถ่าย อันนี้พี่น้องเบิ่งน้ำท่วมค้อนใหม่ต่อใหม่ตัวนี้เนาะผลจนผลเฮ็ดเนาะกันมันพี่น้องเห็นบ่ กันน้ำท่วมขาวๆแม่นละกันน้ำเคยหอดผลเนาะ เคยท่วม ตอนนี้ก็ลดลงมาหลายเลยหาหกเจ็ดเมตรแล้วพี่น้อง น้ำลดลง มาเรียนใส่อยู่เทิงบ่มาเรียนหั่น โหได้เธอหั่น เฮ็ดบ่คือหมู่ได ข่อยขี้ข้านเอาเครื่องลงมาคันสิใส่เพียปลาแขก็ได้ ใส่มันดอกเบิ่งล่ะ คันทิมก็ทิมพุ่นเด้อข่อยเธอคือบ่ใส่หั่นหวะหมอทศพร ใส่หม่องเธอใส่ล่วงเธอแล้วตัวทิมไปนอกเนาะ เป็นหินหลายเนาะ พูน พูนงัดหินลง ลงน้ำแล้วพี่น้องพูนพญายทศพรปุยอ่อนต่ำพุ่นเด้อพุ่นเด้อพุ่นเด้อเบิ่งโทพญายทศพรเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งสิซูมให้เบิ่งเนาะ โอ้ ทีมคนนี้ลงน้ำแหละ เพิ่นไปใส่เพียกอยู่เทิงพุ่น โอ้ยมันบ่ไกลแล้วป้านนั่นแหล้วเนาะ มันจะข้ามประเทศลาวแล้วตัวหัน นั่นสิว่ากลางวันมันอยู่เกาะทำเคพุ่นบ่เอ้ย อื้อ ใส่ปลาแขบ่หรือใส่ปลาหยังหัน ไว้ปลาแขมันบ่ไกลดอกปลาแขนพอดีละหัน มันบ่ทันนอกปานใดถ้าปลาแขนั่นที่ปีเพิ่นตรงเลยพุ่น ที่ปีเกือบฮอด อันเกาะทำแขพุ่น อันนี้โอ้ยถือแต่ปลาซิโนละเบิ่งล่ะ นี่น้องเอ้ย ถ้าใส่เบ็ดปกติเพียปกติกะไกลๆฟังแบบของพ่อใหญ่พระโลงสุริยะนี่ล่ะพี่น้องก็ออกไปแป๊บๆคราวเดียวใส่เบ็ดหน่อยเนาะ ถ้าเพิ่นใส่เพียกปลาแขนี่เพิ่นสิถิ่มไปกลางโค้งพุ่นไหน
โอ้ยใส่เบ็ดน้อย
ฮะ
ใส่เบ็ดน้อยตั้งแต่พุ่นแล้วเพียบ่ขาดเส้นนี้
เออคือกับของข่อยละข่อยก็ใส่เบ็ดน้อย มันบ่ขาดก็เลยเสียแต่เบ็ดน้อยถ้าถือบ่ถือก็เสียพอได้ยามพอได้เศร้า อันอันบัดพ่อได้ปนได้ปีงแม่นน้ำมองพุ่นได้บัดนี้เนาะ น้ำมองน้ำรอบกุ้งหมดแล้วพอได้ปนปลาเบ็ดเสียไปซื่อๆดอกหั่น มีแต่กุ้งโตงามโดดเลือกใส่หั่น
สุดยอดเว้ย
ฮะ
ตัวพอดีพอดีเลย
แม่นมีโตงามยามเฮาใส่ยาม น้ำขึ้นใหม่คือบ่มีแนวนี่เนาะ ของข่อยก็ใส่รอบกุ้งจนเอามาก้อยมันเหลือมันมันถือมันโตงามอะนะ มื้อนี้เอาไปใส่ปากของหน้าเด้มื้อนี้ เออจังซี่ ว่าก็เบิ่งสิรุ่นบ่งเช้าก็ได้ พอได้ก้อยอยู่ อันนี้จิบพ่อใหญ่ตัวพี่น้องจิบพ่อใหญ่ตัวก็จิบพ่อใหญ่จูมนี่ เพิ่นได้ปลา ตองปลาหยังนี่เด้นี่จิบพ่อใหญ่จูม แยงเขียวนี่แหละเพิ่นเฮ็ด พอกำเพชรก็บ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งยามเพิ่นยามจิบเนาะ ถือพี่น้องเช้าเพิ่นได้เงินเป็นพันกว่าบาทพุ่นพ่อใหญ่จูม เดี๋ยวน้ำมื้อนี้น้ำอยู่เด้อพี่น้องน้ำบ่เพิ่นก็เลยเพิ่นบ่ได้ใส่ น้ำอยู่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้รายงานระดับน้ำก็ได้ อยู่อยู่ก็บ่มีผลหยังดอกท่วมขึ้นมาก็บ่มีผลหยังดอกเนาะน้ำมันลดลงหลายล่ะพี่น้อง บ่มีผลต่อหัวต่อสวนต่อไร่ต่อนา ต่อถนนหนทางต่อบ้านต่อเฮือนประชาชนดอกพี่น้อง เบิดแหละบ้านพ่อกำเพชรบ่ได้กินง่ายๆได้น้ำบ้านมันอยู่ภู บ้านอยู่ภูอยู่ผา ให้หน้าตากาก็อยู่สูง ถ้าบ่ขึ้นแบบว่าน้ำท่วม หลวงท่วมที่ปีนี้พุ่นได้จังจะกินบ้านพ่อคำเพชรได้ <laughs> บ่ได้กินง่ายๆเด้อครับบ้านพ่อคำเพชรน้ำขึ้นซ้ำนี่ ได้แต่ข่าวทั้งทวนท่วมทั้งหนองคายนครพนมทั้งเวียงจอกเวียงจันทน์หลวงบอกว่าท่วมทีบ บ่ได้กินบ้านพ่อคำเพชรเนาะพ่อใหญ่สุริยาเนาะ บ่ได้กินง่ายๆพี่น้อง ขึ้นซ้ำนี่พ่อใหญ่คำเพชรยังบ่ทันพอใจหยังมันขึ้นไปอีกเลยใส่เบ็ดใส่กางใส่หม้องอยู่เทิงโคกเทิงป่า หากินง่ายแต่เพิ่นนำบ่ขึ้นให้ตีล่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเว้าเหยียดหยามพี่น้องเฮาผู้ถูกน้ำท่วมบ้านพ่อคำเพชรบ่ได้กินง่าย แต่ก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องที่ถูกน้ำท่วมหนองคายเวียงจันทน์เนาะ บ่ว่าทั้งภาคเหนือภาค ฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้อง เป็นกำลังใจให้คือเก่าหั่นล่ะแต่ทั้งบ้านพ่อกำเพชรนี่ซ้ำนี่เห็นไว้ บ่ได้กินน้ำขึ้นซ้ำนี่หั่น อืมบ่ได้แอะน้ำบ่เต็มฝั่งจ้อย
หอดกินหอดบาท
แม่นบ้านพ่อกำเพชรนั่นอยู่สูงพี่น้องพื้นที่อยู่ในสูงไหนาตากาสวนมันสวนไหนาตากาก็อยู่สูงเนาะ ถ้าขึ้นอีกผมว้ายบ่จะว่าท่วมหมด เมืองเวียงจันทน์เมืองหนองคายพุ่นแหล้วหลังคาลิบมิดพุ่นแหล้วสิท่วมบ้านเฮาเนาะพ่อใหญ่สุริยะเนาะ
โอ้ยขับมาแล้ว
<laughs> บ่ได้กินง่ายนี่เว้าประเภทน้ำขึ้นเนาะพี่น้อง อ่ะ จังได้ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเฮาที่บ้านถูกน้ำท่วมเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ว่าแต่บ้านพ่อกำเพชรนี่บ่ได้ท่วมง่ายๆดอก พื้นที่สูงพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังจิตกำลังใจให้คือเก่าแต่ว่าน้ำลดแล้วล่ะกูมื้อนี้เนาะมีแต่ดูแลเรื่อง อิหยังล่ะเพิ่นเดิน ความเสียหายเนาะ บ่ว่ารัฐบ่ว่า พื้นที่เขามาซอยเหลือ ปัดกวาดพื้นที่ให้สะอาดสะอ้านเพราะยังเถิกยามเบ็ดแหล่แล้วบ่มีปลาพ่อโตพี่น้อง
มียัง
แล้วล่ะบ่
มีช้างมีช้างแล้วแล้ว
สิเมื่อได้เส้นนี้ยามแล้วล่ะบ่นี่
ยัง
นี่เพิ่นยังเส้นหนึ่งได้พี่น้อง เพิ่นใส่ลายเส้น คือเก่านะพี่น้องไปพอก็เพชรแต่หนาแต่พุ่นเลยแต่ได้แต่ไล่มาย่ำลองมองไล่มอง กับเพิ่นหั่นละเจ้าของเรือเล็กเพิ่นเอาอีกแล้วเส้นที่สองไปแล้วว่าบำเลยบ่ได้บอกน้ำผู้ใด บ่ได้ลำลีลำไรนั้นได้บ่ได้ก็เป็นใส่ มัก อืม ทำเวียกราชการนำหาอยู่หากินแบบอิสระบ่ได้ยุ่งยากพี่น้องบ้านพ่อก็เพชรเนาะบ้านอยู่ไกลโค้งเลิก เลิกงานเลิกเวียกเลิกการแล้วก็มายามเบ็ดยามมองใส่เบ็ดใส่มอง สบาย หากินไปเรื่อยๆ คนแคมโขง <coughs> แต่ช่วงหันก็ได้เงินพูละหลายพันอยู่ได้อพี่น้องช่วงน้ำขึ้นใหม่ๆเนาะ พอใหญ่พันลงเถอะเพิ่นก็ได้เงินหลายพันได้ปลาประตูนถือมือละห้าหกโตพุ่นเอาเป็นได้เงินมือละสองสามร้อยก็ได้ดอกสี่ห้าพันเพิ่นก็ได้ บอกกำเพชรก็อยู่ประมาณนั้นละ พอได้ใส่ได้ซอย เออ มันถือพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวเนี่ย <laughs> เสียแล้วเสียบีก็บ่พอสิได้ปิ้ง บ่ถือขันซาไปว่ำบำเบ็ด ผ่านไปได้ล่างก็แล้วจัดแล้วจัด แต่ว่าก็เสียบจนกว่าน้ำสิลงไปอยู่ พุ่นละอยู่ต่ำคือคูปีเนาะเห็นแกงสะเลก่อน เดี๋ยวนี่ห่วยก็ใส่ไปจังซี่ละ อืม แต่ช่วงน้ำฮอดแกงสะเลก่อนแล้วไงก็หากินไปอีกแบบนึงในแบบพี่น้องเข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็ใส่เบ็ดโอ้ใส่หม้อง เดือนเมษาเมษาก็ลองมองไล่มองพฤษภาไปอีกก็ปีไปอีกเป็นจังซั่นวนเวียนอยู่จังซี่ละ มีพ่อโตดอกพ่อใหญ่สุริยาเบิ่งล่ะ ทางบ้านพี่น้องเฮ็ดคือบ้านพ่อกำเพชรอยู่บ่เนาะหาอยู่หากินใส่เบ็ดใส่กลางสีนอบ้าน ว่าง่ายๆว่าบ้านตามริมโขงหั่นนะพี่น้องพุ่นละ แต่พุ่นละน้องค่ายมาเชียงรายเชียงอันมาน้องคงน้องค่ายนครพนมมุกดาหารเนาะก็สิคือสิหากินแนวนี่แหละผู้บ้านริมโขงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พื้นที่จังหวัดอุบลเด้อพี่น้องเด้ออำเภอโพไซ ก็หาอยู่หากินตามลำน้ำโขงแนวนี่ล่ะได้บ่ได้ก็เป็นใส่ บ่ใส่บ่ได้แนวหนึ่งก็แนวหนึ่งแต่ว่าป้านได้คู่มือพอได้ปิ้งได้ป่น บ่สูนบ่หยังเลยบ่พ่อใหญ่ พูนโพดเนาะปลานี่ โอ้พ่อใหญ่ตัวเจ้าว่าได้ปลาตองใหญ่บ่จักผลมาแล้วพี่น้องเอ้ย อำอายอำอายมาว่ามันแล่น พ่อใหญ่ตัวออกแต่ห้วยเด้หั่น ฮะ บ่ได้อีหยังว่าซั่น
กลางมองดึก
บ่ กลางมองพ่อใหญ่ตัว อันนั้นก็พระเอกช่องพ่อก็เพชรกันพี่น้องยามลองมองเห็นตัว ไปเบิ่งคลิปเก่าๆย้อนหลังยามลองมองไล่มองส่งเดือนมีนาเมษาพฤษภากับพ่อใหญ่ตัวพ่อใหญ่สุริยะล่ะพระเอกช่องพ่อคำเพชรคนแคมโขงตัวหั่น ลองมองไล่มองกับหมู่บ่ได้กับเพิ่นได้ สองคนเพิ่นนี่นี่พ่อใหญ่ตัวนี่นี่กับพ่อใหญ่สุริยะหมู่บ่ได้ก็ได้ มาก็บ่ได้มาเข้าโค้งเข้าขี้มาสวยๆเพิ่นตื่นมาสองโมงเช้าไล่ลองเดียวท่าน ได้หลายกว่าหมู่ยามลองมองก็ได้นี่นี่พ่อใหญ่สุริยะเรือเล็ก เฮ้ยพ่อกำเพชรก็บ่อยากจมดอก ก็บ่ได้อิจฉาเพิ่นดอกแต่ว่าเพิ่นเว้านำเพิ่นหมาน เว้านำผู้เพิ่นหมาน เพิ่นบ่ได้มาเด็กบางคนก็มาแต่พุ่นแล้วแต่ตีสองเออตีหนึ่งพุ่น มาเข้าคิว หาเกียงแล้วหากาใหม่ที่หัน อ้าวพี่น้อง คลิปนี้ก็ยาวไปแล้วเนาะพอก็เพชรก็ขอขอบคุณทุกท่านทุก กำลังใจ คือเก่าที่แวะมารับชมทักทายคอมเมนต์พ่อช่องพ่อคำเพชรคนแก้มโค้ง พ่อคำเพชรกับ เสียจังไดคำว่าพ่อคำเพชรคนแก้มโค้งกับทายแต่บรรยากาศพี่น้องเฮาหาปูหาปลาเนี่ย ตามลำแม่น้ำโขงแล้วให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมแต่ว่าแตกต่างกันแต่ละมือเนาะพี่น้องเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้พ่อคำเพชรก็ขอขอบคุณทุก กำลังใจทุกคอมเมนต์คือเก่าครับผม ขอบคุณครับ